เจริญธรรมค่ะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาที่บริเวณตลาดแห่งใหม่ในช่วงงานตลาดอาริยะค่ะ ปกติเราจะมีตลาดอยู่ที่อาคารบวรเท่านั้นนะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะ ครั้งพิเศษนะคะ เราจะมีตลาดที่เปิดอีกตลาดนึงค่ะเขาเรียกว่าอาคารสีรุ้ง จะอยู่ข้างๆอาคารบวรค่ะ แต่ว่าท่านที่จะจำง่ายที่สุดเลยนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ตรงนี้คือโรงปุ๋ยพลังชีวิตค่ะ ด้านซ้ายมือของดิฉันก็คือ ถ้ามาจากหมู่บ้านกุดระงุมก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย หรือว่าเข้าทางบ้านท่ากกเสียวตรงนี้นะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ มาถึงตลาดเลย แล้วก็มีที่จอดรถข้างๆอาคารสีรุ้ง สะดวกสบายมากค่ะ ท่านใดที่ต้องการซื้อเตาซื้อครก ซื้อของหนักๆค่ะ มาที่บริเวณนี้จอดรถง่ายนะคะ โดยเฉพาะที่นี่เป็นตลาดต้นไม้ค่ะ ตลาดต้นไม้ใหญ่ พื้นที่ใหญ่กว้างกว่าเดิม แล้วก็ทีมงานก็เอาต้นไม้มาเยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ก็เริ่มมาลงแล้วนะคะ ดูสิคะอันนี้นักเรียนสมาสิกขาสันติอโศกก็กำลังลงมะเขือค่ะ โอ้เจออาพลอยพอดีเลยค่ะอาพลอยค่ะ เจริญธรรมค่ะอาพลอย เดี๋ยวเชิญอาพลอยตรงนี้เนาะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
<laughs> พอดีกำลังเอาอะไรมาลงอาพลอย
อันนี้มะเขือ มะเขือ ตอแหล หรือมะเขือมีจริต
อ๋อ
เพราะว่ามีจริตนี่หมายถึงเขาดกมากค่ะลูกเหมือนลูกมะเขือพวง
ให้นึกถึงบางคนนะนึกถึงบางคน
ดกมากใช่แล้วแข็งแรงทนทานใครปลูกก็ได้กินติดดอกแล้วพร้อมมีลูก
อ๋ออันนี้ซื้อไปแล้วอีกไม่กี่วันก็ได้ลูกกินแล้ว
ใช่ใช่วันนี้ราคาบุญนิยมค่ะถุงใหญ่ๆบักเอฟนี่10 บาท
10 บาทโอ้โห
ใช่ถูกต้อง
ตลาดอริยะครั้งนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะอาพลอย อาพลอยพาเดินดูก็ได้อ่ะ
พิเศ ษเยอะมากโดยเฉพาะสวนครัวที่โตแล้วมือใหม่หัดปลูกก็ ปลูกยังไงก็ได้กิน
เพราะว่าปลูกแล้วชื่นใจเลยได้กินเลย
ใช่เพราะว่าอย่างดูมะเขือเทศนะคะนี่มะเขือเทศราชินี
ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วใครปลูกก็ได้กินแน่นอน
อันนี้ช่วงงานตลาดอริยะขายเท่าไหร่
กระซิบนะจะว่าระยะนะ ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือ
ตอนนี้10 บาท
5 บาท
ครึ่งหนึ่งกระซิบกระซิบ
5 บาท 5 บาทค่ะกระซิบนะคะ
อย่าพูดเสียงดัง ใช่
ตอนนี้ยังไม่ขาย5 บาทนะคะ
ใช่ตอนนี้ขอราคาบุญนิยมค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะนี่
ตอนนี้ขายค่ะตอนนี้ขายราคาบุญนิยมไปก่อนนะคะ
มีสตอ
อันนี้สตอเสียบยอด
คราวที่แล้วเราจำได้งานเพื่อฟ้าดินมะม่วงขายดีมากคราวนี้มะม่วงเป็นยังไงคะอาพลอย
ก็ตามที่พี่น้องเรียกร้องเพราะว่ามะม่วงเป็นพืชที่ผูกกับบ้านเราได้ทุกชนิดตอนนี้มะม่วงในประเทศไทยนะคะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาหลากหลายมากทั้งรสชาติทั้งคุณภาพทั้งเนื้อมะม่วงและรสชาติและความทน ความอึดเนาะ ก็เลย เพิ่มความหลากหลายของมะม่วง
อันนี้ก็ให้สำหรับมือใหม่เพราะว่าโตมาเลยนะเนี่ย
ถูกต้องปลูกแล้วเขาเรียกว่ามะม่วง กะลียุคปลูกปุ๊บออกลูกเลยค่ะ
ดูสิคะเนี่ยเอาไปลงนี่เผลอๆได้กินแล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะคะ
บางอันมีลูกให้เห็นแล้วค่ะ
เนาะ
มาดูเลยมีหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะพันธุ์ที่อร่อยที่เหมาะกับบ้านเรา
คราวที่แล้วเรานับได้
นะอันนี้เนี่ยอันนี้มันขุนศรีนะคะเป็นไม้เป็นมะม่วงโบราณที่อร่อยเหมือนเขียวเสวยเนาะแล้วรสชาติมันจะอร่อยอ่ะ นี่
คิดว่าแต่ละต้นนี้นะคะราคาไม่ถึง100
เก่า อันนี้หนองแซง ถูกมากค่ะเดี๋ยวถึงวันนั้นอุบไว้ก่อนถูกมากค่ะถูกมากแล้วมันโตแล้วด้วยที่สำคัญคุณปลูกแล้วได้กินแน่นอน
เดี๋ยวจะรู้เอง โอ้มะม่วงฟ้าลั่นอันนี้มะม่วงทองดำ
ใช่
นี่แบบว่า
อันนี้ก็มะม่วงโบราณ
ทีมงานเอามาแบบว่าเอาใจคนปลูกมากเลยต้นให่ญ่ๆทั้งนั้นนะคะดิฉันสูง170 อันนี้น่าจะเกินน่าจะประมาณเมตรกว่าได้ละเมตร50 ได้เลย
ใช แข็งแรงมาก ใช่ ใช่ วันนี้ราคาบุญนิยมนะบอกให้หน่อยก็ได้เนี่ยสูงขนาดนี้เนี่ยแค่ 70 บาทเนี่ยราคาบุญนิยม70 บาท
บุญนิยม โอ้โหบุญ แล้วตลาดอาริยะเบาๆกระซิบเบา
ถูกกว่านั้นถูกกว่านั้นแน่นอนไม่ถึง50ค่ะแน่นอนค่ะ
ๆไม่ถึง50 บาทนะคะมะม่ วงต้นหนึ่งไม่ถึง50บาทปลูกปุ๊บได้กินปั๊บโอ้โห
ถูกต้อง ใช่ใช่ อันนี้พืชสมุนไพรฝั่งนี้เนาะอันนี้ก็คือมะม่วงปีนี้เราเอามาเยอะมากนะคะเพราะว่าพี่น้องเราต้องการมากแล้วก็
มีมะม่วงหมดเลย เอาหนำใจเลย
ทางอีสานเราปลูกได้ดี
เมื่อกี้เห็นพี่น้องเราซื้อมะม่วงพันธุ์อะไรใบแดงๆอะไรเงี้ยเงาะก็มี
ใช่เงาะ ฝรั่งมะม่วงของบ้านเราเนาะ ที่ปลูกแล้วลูกหลานมีผลไม้ได้กินแน่นอนน่ะ
ค่ะ
ชมพู่
ฝรั่ง
มะนาวมะกรูด ฝรั่ง
พักไป
ส้มโอ มีอย่างอีก ลิ้นจี่หลากหลายเลยนะลิ้นจี่ได้หลายสายพันธุ์
มีฝรั่งกิมจูก็มี
ใช่ฝรั่งกิมจูฝรั่งหงเป่าสือ
โอ้นี่ดังมากเลยหงเป่าสือ
ใช่อันนี้กิมจู ต้นใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้กิมจูต้นใหญ่ๆเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันถ้าใครสูง150เนี่ยค่ะเรียกว่าต้องเดินเคียงข้างกับต้นไม้ไปเลย
ใช่
<laughs> ปีนี้นะคะเป็นปีพิเศษได้พื้นที่ใหม่แล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกทีมงาน
อ๋อก็รู้สึกว่าทีแรกก็แบบ หนักใจนะว่า จะทำยังไงกับมันเนาะแต่พอค่อยๆทำไปแล้วรู้สึก สมใจว่าพี่น้องทางอีสานเราจะได้อุดมสมบูรณ์จะได้มีอยู่มีกิน
จัดเต็มจริงๆนะคะเพราะว่างานนี้การเรียงลำดับการเหมือนวางหมวดหมู่ดีขึ้นเยอะแล้วหาง่ายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีเด็กๆแล้วก็มีทีมงานนี่แหละช่วยกันมอง
ทั้งไม้ดอกไม้ประดับจัดเต็มเหมือนกัน
ใช่ไผ่นะอยากให้ปลูกไผ่ไผ่เป็นพืชที่จะทำให้โลกเย็นเร็วที่สุดแต่ละบ้านควรจะมีไว้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ก็ได้ใช้หน่อไม้ก็ได้
ตอนนี้วันนี้วันที่6เมษายน2568เนาะตอนนี้มีลูกค้ามะเร็งแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าซื้อได้เลย
วันนี้นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะลูกค้าเคยไปอยู่มุมนู้นไงทีนี้พอเขารู้อยู่นี่ก็มากันเยอะอยู่
อ๋อ
ปกติแล้วทางโน้นมันเห็นเนาะเขาผ่านมา
บางคนเห็นว่าอดใจไม่ได้รู้ว่า
ใช่
ราคายังไม่ใช่อาริยะก็ซื้อไป
ค่ะใช่บางคนซื้อเพราะว่าได้เลือกแล้วก็สะดวกสบายไม่ต้องมาแออัดไม่ต้องมาต่อคิวยาวอะไรอย่างงี้ทุกคนพอใจ เมื่อเช้านะคะมีคนเอามังคุดไป20ต้นอ่ะ
โอ้
แล้วเขาถามอย่างนี้นะซื้อได้หลายต้นไหมคะแบบเหมือนขออนุญาตเราไงเพราะเราเคยบอกว่า
ให้แบ่งปันกันเนาะ
พี่น้อง เรามาซื้อต้องแบ่งปันนะไม่ใช่ว่าคุณมีเงินเยอะก็คุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ไงไม่ได้ เขาก็จะถามว่าให้กี่ต้นน่ารักมากอ่ะเราบอกอันนี้ได้อะไรเงี้ย
<laughs> เกรงใจกัน เนี่ยไหน
ใช่ค่ะ
ออกดอกนี่ต้นอะไรคะ
นี่แหละคือฝรั่งกิมจู
ออกดอก กิมจูเนาะ
กิมจูนี่อร่อยนะเป็นฝรั่งเศรษฐกิจที่ขายทั่วไปตามตลาด ปลูกง่ายค่ะปลูกใส่กระถางก็ได้ใครปลูกก็ได้
มา คิดว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังเลยนี่ถามเรื่องความรู้สึกอภอยเนาะ
แน่นอน จ้า
ทำจัดงานตลาดอริยะก็นับนิ้วก็ไม่ถ้วนแล้ว
ใช
แต่ว่ามาครั้งนี้ไม่มีพ่อครูแต่ว่างานพ่อครูยังอยู่
่
อภอยคิดว่าจะสารงานโดยเฉพาะในเรื่องเนี่ยในเรื่องการปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยยังไงบ้างคะ
อือฮึ ก็ ในเมื่อพ่อครูไม่อยู่เนาะ เราก็ อยากให้สิ่งที่พ่อครูสอนไว้ก็อยากจะทำต่อ พยายามทำเองแล้วก็ชวนพี่ชวนน้องถ้าเราชวนพี่ชวนน้องมันก็จะเพิ่มมวลมันจะทำให้เราได้ทำได้มากขึ้น ก็ยินดีค่ะอยากให้วันที่พ่อครูไม่อยู่ก็อยากให้ มีความรู้สึกเหมือนพ่อครูยังอยู่และพี่น้องทุกคน ที่ยังเชื่อมั่นในชาวอโศกก็มาหากันก็จะได้อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม มากกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็จะรักกันมากกว่าเดิมเพราะว่างานนี้นะคะชาวอโศกทั่วประเทศเลยมาพร้อมใจกันจัดงานตลาดอริยะซึ่งเป็นงานสืบสานโพธิกิจของพ่อครูที่พ่อครูแบบนำเสนอทุกอย่างท่านจะภูมิใจมากในเรื่องตลาดอริยะเนาะ
ใช่ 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 ใช่ค่ะ ใช่
พวกเราลูกหลานก็อย่างน้อยเรื่องการปลูกต้นไม้เนี่ยเห็นบางครั้งเนาะเหลือน้อยเนี่ยแจกด้วย
ใช่ ใช่ ปีนี้ก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะถ้าใครมาจะได้เห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วก็วันพิเศษ ในวันที่ไม่มีพ่อครูแล้วครบรอบ1 ปีของพ่อครูก็จะมีรางวัลพิเศษสำหรับพี่น้องเราแต่เราอุบไว้นะคะใครไม่มาก็จะไม่เห็น
ท่านใดมาที่แผนกตลาดต้นไม้นะคะมาหาอพลอยไพคนนี้นะคะอ่อนๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
<laughs> เราอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะคุยเรื่องต้นไม้เนี่ยสอบถามได้กับทุกคนที่อยู่แผนกต้นไม้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ จากความรู้แจกฟรีค่ะ
ความรู้แจกฟรีนะคะไม่คิดตังค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทำค่ะ นี่นะคะอย่างต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะรวมถึงตอนนี้นะคะก็เริ่มมีพี่น้องประชาชนนะคะได้มาเดินด้อมๆมองๆกันแล้วนะคะเล็งกันเอาไว้ว่าจะปลูกอะไรซึ่งงานหลักที่พ่อครู บอกให้พวกเราทำนะคะก็คือในเรื่องของการสร้างอาหารเพราะว่า 80-90% เลยนะคะสำหรับตลาดต้นไม้ก็คือในเรื่องของพืชผัก แล้วก็ผลไม้ทั้งนั้นค่ะในการปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ต้นไผ่บ้างต้นชะอมบ้าง นะคะอันนี้ก็จะนำไปปลูกนะคะพี่น้องเราที่สีมาอโศกก็จะนำไปปลูกนะคะอ๋ออันนี้ของอา
อันนี้ไปปลูกสีมาอันนี้มาปลูกที่เดชอุดมครับ
อ๋อไปปลูกสีมา เดชอุดมนะคะไปลงดินนะ เอาต้นไม้แผ่นดินพุ่น
พอดีขุดโคกของนาพอดี
พวกของนาที่เดชอุดม
ใช่ครับอะไรนะลงบ้านหมากไม้ครับตำบลกลางอำเภอเดชอุดม
ค่ะเป็นคนสีมาแต่มาอยู่อุบลแล้วก็จะไปสีมาอุบล
อันนี้ไปปลูกที่สีมา
เอาไปสีมา
ขากลับก็จะไปสีมาต่อ
ค่ะโมทนาสาธุค่ะ
สาธุครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะที่มางานตลาดอริยะค่ะถ้าสนใจในเรื่องของตลาดต้นไม้แล้วก็สินค้ายอดนิยมที่แบบประเภทหนักๆนะคะครกเตา แล้วก็หนักๆทั้งนั้นเลยค่ะจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะน้ำมันพืชเครื่องจักสานสินค้ายอดนิยมก็แวะมาได้นะคะที่อาคารสีรุ้งตรงข้ามโรงปุ๋ยพลังชีวิตค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ให้ตายหรอกนะรดน้ำมา พี่น้อยอยู่ถึง ตลาด